กระบัวไหนกระบัวทานหม่ำอะไรอยู่ให้แม่ดูหน่อยสิคะ โชว์ให้แม่หน่อย หม่ำอะไร แอป ชื่ออะไร อะไรชื่ออะไร ผู้ <laughs> ชมพู่ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อื้อหือ ฉ่ำจังเลย อือหือ อื้อหือ อร่อยเนาะ หวานมาก อื้อหือ อื้อหือ มิ้วไม่มามาไว้ก่อน มิ้วไว้ก่อน อืม กินนี่ก่อน
เก้า
ข้าว ยายกินข้าว มิ้วไม่ มิ้วไม่ใช่เวลานี้